อัสสลามุอะลัยกุมครับ สวัสดีครับ คลิปนี้ผมจะ รีวิวนะครับ แนะนำมีดนะครับ ตราเขาพระนะครับ มีรุ่น ไหนบ้างนะครับ มีกี่รุ่นนะครับ ทั้งหมดมีดตราเขาพระนะครับ จะมีอยู่ทั้งหมด ครับ มีดตราเขาพระ ทั้งหมดจะมีอยู่ 6 รุ่นด้วยกันนะครับ ตัวนี้ เป็นแมคโครนะครับ ตัวนี้ตานะครับ ตัวนี้แมคโครนะครับ ก็ผมก็ได้รีวิวกรีดให้ดูแล้วนะครับ ตัวนี้จิกหัวจิกท้ายจะสวยมากนะครับ ตัวนี้เป็น จะ พิมพ์นะครับ ชื่ออุดมทองไว้นะครับ ที่ใบมีดนะครับ ตัวนี้ ก็เป็นมีดตราเขาพระ ด้วยนะครับ ตัวนี้จะเป็นคองูเห่านะครับ แล้วถัดมานะครับก็เป็นอีกตัวหนึ่งนะครับ ตัวนี้เป็น มีดตราเขาพระนะครับ ด้ามสแตนเลสนะครับ ด้ามจะไม่ขึ้นสนิมนะครับ ตัวนี้เหมาะกับคนที่ทำ ขี้ยางก้อนมากนะครับ ขี้ยางก้อนถ้วย เพราะว่า เวลาเรา แกะขี้ยางนะครับ น้ำขี้ยางมันจะเปรี้ยวนะครับมีดด้ามมีดจะขึ้นสนิมง่าย แต่ตัวนี้ด้ามมีดจะไม่ขึ้นสนิมนะครับ ตัวนี้ก็เป็นคองูเห่าด้วยนะครับ ขนาดเท่ากันนะครับสองรุ่นนี้นะครับสองรุ่นนี้ขนาดเท่ากัน ครับ ขนาดเท่ากันเป๊ะเลยนะครับ ความคมก็ผมได้รีวิวกรีดให้ดูแล้วนะครับ คม แน่นอนนะครับ ตัวนี้จะเป็น ตัว คอหนานะครับ ครั้งแรกจะเป็นด้ามสีเขียวนะครับ แต่ตอนนี้จะเป็น สีทองนะครับ ตัวนี้ก็เหมือนกันนะครับ ต่อไปก็เป็นด้ามสีทองนะครับ ไม่ใช่ด้ามดำอย่างนี้นะครับ จะเป็นด้ามสีทอง ครับเป็นมีดตราเขาพระนะครับ ตัวนี้ กรีดง่ายนะครับ ตัวนี้ นะครับ คอจะหนาอย่างนี้นะครับ กรีดง่ายใบมีดก็ นะครับ ตัวนี้ สวยนะครับ เป็นมีดกรีดยางที่ กรีดง่ายนะครับรูปทรงอย่างนี้นะครับมันเวลากระตุกมันก็กระตุกง่าย ตัวนี้ร่อง65ทั้งหมดนะครับที่รีวิวอยู่นะครับก็ มีร่อง70ด้วยนะครับ ใบมีดก็ จะ คมนะครับ นี่นะครับ จะแต่งง่ายรับง่ายนะครับมีด ของ ตราเขาพระนะครับ ไม่เสียเวลาในการ รับการแต่งมีดนะครับ ก็นี่ก็เป็นอีกตัวหนึ่งนะครับตัวนี้เป็นตัว ด้ามสีทองนะครับตัวนี้เป็นคอ บางด้วยเช่นกันนะครับ ตัวนี้ผมเคยรีวิวกรีดให้ดูแล้วนะครับกรีดดีมาก มีดที่ ผมเคยรีวิวก็มีคน มา ขอไปลองกรีดนะครับก็ ผมก็ให้ไปแล้วนะครับ ก็ กรีดดีนะครับ น้ำยางก็ออกดีด้วยนะครับ น้ำยางออก ไม่ถึงกับ มีน้ำเลี้ยงออกมาจนใสนะครับ สำหรับมีดตราเขาพระนะครับ ตัวนี้นะครับผมชอบมากนะครับตัวนี้ผมชอบนะครับ ตัวนี้ผมชอบมากเลย ตัวนี้มันจะกรีดง่ายนะครับเพราะว่ามัน ช่วงคอนะครับมันไม่บังสายตาผมเวลาผมมองไปที่หน้ายางนะครับ ตรงที่เดือยนะครับ ตรงที่หน้ายางตรงที่รอยกรีด เวลากรีดนะครับ ผมชอบมากนะครับมีดรูปทรง แบบนี้นะครับ ความคมตัวนี้หายห่วงแน่นอนนะครับรอชม การกรีด ได้เลยนะครับ ผมจะแต่ง ให้ดูนะครับแล้วก็จะ ไปกรีด ในสวนของผมเองนะครับ ตัวนี้ ไม่ต้องกลัวหักนะครับเขาเชื่อมมา ต่อเหล็กมาได้นะครับแข็งแรงนะครับนี่นะครับ ไม่หักแน่นอนนะครับ ตรงนี้จะ ไว้ตี ช้อนยางนะครับตรงนี้นะครับ ไว้ตีช้อนยางได้นะครับ มีดก็ความยาวก็จะเท่ากันหมดนะครับ ไม่เท่ากันนะครับเดี๋ยวผมจะวัดให้ดูนะครับ ตัวนี้ นะครับ ตัวนี้ความยาวจะประมาณนะครับ ตัวนี้ความยาว14นิ้วนะครับ14นิ้วก็ เท่ากันทั้งหมดนะครับ เดี๋ยวผมจะวัดตัวนี้ดูนะครับ ตัวนี้ความยาวก็14นะครับ14นิ้ว โดยประมาณนะครับ ตัวนี้จะสั้นกว่านิด เดียวนะครับ แล้วคองูเห่าก็ ความยาวของคองูเห่าก็14เหมือนกันนะครับ14นิ้วเหมือนกัน เหลือไปนิดเดียวนะครับ ส่วน ตัวแมคโครตัวนี้นะครับ ตัวนี้จิกหน้ายางได้สวยนะครับ ตัวนี้ความยาวตัวนี้แต่งคมแล้วนะครับผมแต่งแล้วกรีดดูแล้วนะครับตัวนี้ความยาว15นิ้วครึ่งนะครับ เกือบ16นิ้วนะครับ เป็น แมคโครนะครับตัวนี้ ก็ท่านใดสนใจก็สั่งซื้อไปได้นะครับทาง เพจนะครับ อุดมทองนะครับมีดกรีดยางก็เป็น ทางเฟซนะครับทาง Facebook นะครับเดี๋ยวผมจะ ลงไว้ที่ คอมเมนต์นะครับ ใต้ไว้ใต้คลิป ครับการ จะสั่งซื้อนะครับทางได้ทางใดบ้างนะครับก็มีโอนเงินแล้วก็เก็บเงินปลายทางนะครับสำหรับเพจอุดมทองนะครับ ตัวนี้จะแมคโครตัวนี้จะ มีปลอกด้วยนะครับมีปลอก ไม่ต้องกลัวว่ามีดมันจะบาดนะครับเวลาเรานำไปกรีดยางนะครับ ทีนี้ผมจะแนะนำนะครับในการ ดึงปลอกนะครับ ส่วนมากนะครับผมจะเห็นบ่อยเลยนะครับจะดึงปลอกอย่างนี้นะครับเนี่ยนะครับ จะดึงปลอกอย่างนี้นะครับระวังนะครับห้ามดึงอย่างนี้เด็ดขาดนะครับปลอกมีด ส่วนมากพอมาจับมีดปุ๊บก็จะดึงอย่างนี้นะครับ อันตรายนะครับ มีคนเคยโดนมีดบาดนะครับ มีดกรีดยางบาดนะครับ ตอนที่ดึงปลอก มีดเวลาเรา จะดึงปลอกออกนะครับปลอกมีด เราควรที่จะหัน นะครับหันตาคมไปอย่างนี้นะครับหันคมมีดออกทางด้านนอก ไปทางด้านหน้าของเรานะครับอยู่อย่างนี้นะครับแล้วก็ดึงอย่างนี้นะครับ นี่นะครับมันจะ ไม่บาด นะครับต้องระวังให้มากในมีดกรีดยางเพราะเวลามันบาดแล้วมันจะเจ็บปวดมากนะครับเวลาใส่ก็เหมือนกันใส่เวลาใส่ก็ใส่นะครับใส่อย่างนี้ได้นะครับ แต่เวลาถอดต้องถอดอย่างนี้นะครับ ต้องหันออกไปทางด้านหน้านะครับ อันตรายนะครับมีดเวลามีดบาดแล้วมันจะเจ็บปวดมาก ก็ขอบคุณทุกท่านนะครับที่เข้ามาติดตามรับชมนะครับฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยนะครับอย่าลืมกดกระดิ่ง เพื่อจะได้รับการแจ้งเตือนนะครับคลิปใหม่ๆนะครับ แล้วก็ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับ ตัวนี้รอชมรีวิวการกรีดได้เลยนะครับ ผมว่าตัวนี้น่าจะเหล็กน่าจะแข็งกว่า ตราม้านะครับเพราะว่าตราม้าที่ผมนำไปกรีดวันนั้นมัน ตัวนี้จะ มันเป็นฟันปลานะครับ ต้องแต่งให้มัน ความหนาความบางพอดีพอดีนะครับ เพราะว่าไม่มีจะมีมาบางมากนะครับ เนี่ยมันง่ายเราไม่ต้องใช้หินนะครับ ถูช่วงนี้นะครับ ตัวนี้มัน ยางอ่อนจะกรีดง่ายมากนะครับตัวนี้ ยางเพิ่งเปิดหน้าใหม่ ผมชอบเลยนะครับตัวนี้ผมชอบจริงๆ ก็ท่านใดสนใจก็สั่งซื้อไปได้นะครับทาง Facebook นะครับเพจอุดมทองมีดกรีดยางนะครับเบอร์โทรก็ 0808683924 นะครับ ก็ขอบคุณทุกท่านนะครับที่เข้ามาติดตามรับชมครับอัสสลามุอะลัยกุมครับ สวัสดีครับ